Nope.
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ทำรายการ หมูอ้วน
พ่อทำไม
มาฮอดชลบุรีแล้วค่ะเนาะ มารับลูกสะใภ้ อันนี้ลูกชายสุดหล่อ ชายใหญ่
โอ้เบิ่งมอไซค์ได้แล้วล่ะฮะ เบิ่งมอไซค์ได้เขาสิเหยียบเอวได้เลย
ชายสุดหล่อ ทำงาน ฝนก็คือจังสิมานี่เนาะค่ะเนาะ ในชลบุรี โรงงานอะไรเนี่ย ไทยรีเบิลลูกสะใภ้บ่ทันได้เลิกงานก็เลยสิมารับเราไปกินเนื้อย่างกันเนาะค่ะเนาะ
บ่ได้มาอยู่มันบ่มาเอา
ผู้หลง ออกมาจากบ้าน
ไปกินเนื้อย่างกัน โอ้ มอเตอร์ไซค์อะไรเสียงดังมากมาย
พอแต่พอออกจากบ้านไปเมืองนอก
อยู่ในชลนี่มีตั้งแต่โรงงานจ้ะ
ว่ากลายเป็น คนบ้านอื่นเลย
เต็มไปหมดเลย
เป็นคนสารคามไปเลยแต่พอบ่ได้เป็นคนปกติ
สวัสดีค่ะพามาเบิ่งร้าน บุฟเฟ่ต์ชลบุรีเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งนะพี่น้องสะออนหลายจ้ะ สะออนแนวกิน จังได๋สิกินเหลือพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งนะ สะออนแนวกินเพิ่น Oh no. อันนี้ส้มตำนะคะ ส้มตำ ยำด้วยนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมด ฝั่งนี้ด้วย ต้มยำกุ้ง ผัดกุ้ง มาเบิ่งของสดพี่น้องมาเบิ่งกันพี่น้อง ปู กินลงไปค่ะ หัวละ199เอง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อย่า
มันยอดมาก
ตักได้เลยค่ะ สดสดจ้ะ มีสครีมด้วยนะคะ สารคามข่อยคือบะหมี่แน่พี่น้อง ร้านเขาใหญ่มากนะคะ อมตะกุ้งย่างเกาหลี ผู้ใดผ่านมาชลบุรีกะมาแวะชิมได้เด้อค่ะเด้อ สุดยอดเลยค่ะ ว้าว สะออน ผู้ใดผ่านมาก็มาแวะได้เด้อจ้า
เดี๋ยวไปให้
ทั้งถูกทั้งอร่อยทั้งได้หลายไปเบิ่งของกินเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
จะเฮ็ดไปให้อนุบาลเห็นเด้อ
สารคามคือบ่มีคือบ้านเฮาเนี่ย
เลี้ยงออกเลี้ยงออกทีวี
กุ้งสดสดพุ่นน่ะ
เอออยากว่า
พุ่นน่ะ อีกุ้งอีปูพุ่นน่ะ
อย่าไปให้อนุบาลเห็นเด้อ
เอ้ยเฮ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 ้ย
อยากหลาย
ม้วน เอ้ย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  <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวมาเลี้ยงเดี๋ยวออกทีวี
ขอสวัสดีปามก็จะบัดนี้
ฮะ
จ้าเนาะ สวัสดีค่ะ
เนี่ยกับสว่าปาม
พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
นี้พอแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
ครับ โอเค